มากินข้าวพี่น้อง มาเด้อจ้า กินข้าวต้มไข่เจียว แกงส้ม อาหารเข้ากันเข้ากัน หุงข้าวบ่ทัน มีข้าวต้ม ก็เลยเอามาชิม อยากกินไข่เจียว กินบ่หลายดอก เดี๋ยวสิกินยา กินรองท้องเนี่ย มันบ่มีผัก บ่ได้ผัดผัก ก็เลยเอาแกงส้มนี่มากิน